ที่คาดผมนะคะจะมีกระดุมเนาะกระดุมทั้งสองฝั่งนะคะระหว่างใบหูของเราเนี่ยเพื่อที่จะคล้องผ้าปิดจมูกนะคะแบบนี้ ก็ง่ายนะคะ ใส่ได้ทั้งวันค่ะ มันจะไม่ล้างหูนะคะแล้วก็จะไม่เจ็บด้วยเนาะตรงใบหูของเราเนี่ยเขาจะมาคาดอยู่ตรงช่วงนี้พอดีเนาะ นี่ค่ะ ก็จะได้ผ้าปิดจมูกแบบนี้นะคะ แล้วเขาจะไม่รัดใบหูของเรานะ ใส่ได้ทั้งวันนะคะ ไม่เจ็บค่ะ แล้วก็ตรงช่วงนี้ก็หายใจสะดวกด้วยนะคะ ตรงนี้ก็คาดผมเก็บผมเรียบร้อยค่ะ